การเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในชีวิตคุณ คือเรื่องใด ขอให้ไพ่แก้ลายสิ่งที่ดีรับไปสิ่งที่ไม่ดีปล่อยผ่านใช้วิจารณญาณ รอบนี้จะดูแค่ใบเดียวเท่านั้นค่ะ การเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในชีวิตคุณ ทุกระดับทุกมิติแล้วแต่ไพ่จะออกมาว่าเปลี่ยนเรื่องอะไร ราชินีถือถ้วยคือความรักและสุขภาพ รอบนี้นะคะ ใครก็แล้วแต่ที่สุขภาพไม่ดี ทั้งจิตใจทั้งร่างกาย ราชินีถ้วยมาคุณดูสิ คุณจะได้ฟื้นฟูสุขภาพกายและใจให้อุดมสมบูรณ์ ให้พร้อมได้รับการเยียวยา มีความสุข มีความสบายใจขึ้น ความเป็นอยู่จะดีขึ้นมากๆค่ะ และความรัก เพราะราชินีถ้วยหมายถึงความรักที่ปรารถนาดีและทนุถนอม หรือการได้รับความรัก การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในชีวิตคุณรอบนี้คือ คุณจะพาตัวเองไปอยู่ในจุดที่กินอิ่มนอนอุ่นสบายใจ มีความรัก มีความอยู่รายล้อมรอบข้างเสมอ คุณจะรู้สึกถอยตัวเองออกมา ไม่ทุกข์กับความวิตกกังวล และเป็นผู้ที่มีค่ะ มีทุกอย่างเลย เครื่องประดับตกแต่งของสวยงามอาหารการกิน แล้วเพราะราชินีถ้วยนัยยะคือเป็นคนที่พร้อมในตัวเองแต่ยังห่วงคนอื่น มีความรู้สึกอยากจะช่วยเหลือ อยากจะปรารถนา อยากจะทำบุญทำทาน ถือศีลปฏิบัติธรรม หรืออยากจะแชร์ริ่งแบ่งปัน ฮีลลิ่ง อ่า ไกด์ไลน์ผู้คนก็แล้วแต่ มันคือการเปลี่ยนแปลงที่คุณจะเป็นผู้รับได้ และเป็นผู้ให้ได้ด้วยค่ะ แล้วคุณดูนะ ราชินีถ้วยหันหลังให้สวยมากอะแม่หมอคิดว่าคุณจะมีออร่า โดยเฉพาะพลังงานของ feminine หรือเพศหญิง คุณจะสวยขึ้นค่ะ คุณจะดูมีพลังงานของการเป็นผู้รับ สมัยก่อนอาจจะเป็นคนที่ต้องสร้าง ดิ้นรนยืนหยัดด้วยลำแข้งตัวเอง แต่รอบเนี้ย คุณจะรับความรักได้และสามารถมีความอบอุ่นหัวใจที่จะมอบความรักให้ผู้คน คนรักของคุณ การงานของคุณ ชีวิตของคุณแบบไม่มีเงื่อนไข ถ้าคุณเป็นพลังงานเพศชายราชินีถ้วยแปลว่าคุณกำลังจะเจอคนที่เป็นความรักที่อบอุ่นปลอดภัย เป็นแม่บ้านแม่เรือนหรือพลังงานของการเยียวยาเอาใจใส่ นี่คือสิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงไปในชีวิตคุณ ทีนี้ขอ ขอคำแนะนำหนึ่งใบค่ะว่าชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปในจุดที่สวยงามขึ้น สมบูรณ์ขึ้น แฮปปี้ขึ้น มีความสุขขึ้นนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอะไรอยากจะบอกคุณไหม หรือตอนนี้คุณควรโฟกัสกิจกรรมอะไร เพื่ออยู่ในระนาบเดียวกับสิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้น อ่า ถ้าแม่หมอพูดงงๆ คุณไม่ต้องสงสัยนะคะ ช่วงนี้แม่หมอจะเป็นแบบนี้เลย มันไม่ทันนะคะ มันนอนน้อย มันไม่ทันปิ๊งแวบนะคะ ช่วงนี้ อ่ะ กิจกรรมที่ควรโฟกัสช่วงนี้เพื่อเร่งปฏิกิริยาหรือเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงของความสุขที่จะเกิดขึ้นค่ะ กิจกรรมที่ควรทำคือ builder ค่ะ คือการสร้างตัวเองขึ้นมา ว้าว สร้างอะไรล่ะ อยากสวยขึ้นใช่ไหม ก็ไปดูแลตัวเองเรื่องความสวยงาม อยากจะหุ่น firm ขึ้นใช่ไหม ก็ไป build ตัวเองขึ้นมา อยากจะสร้างธุรกิจที่มีความสุข ทำเลยค่ะ ลงมือทำ คำว่า builder เนี่ย เป็นผู้สร้างแปลว่า create มันขึ้นมาจากไอเดียความคิด ทัศนคติหรือสร้างมโนภาพขึ้นมา สร้างจินตนาการขึ้นมา สร้างที่แท้จริงอาจจะไม่ได้ build ที่ไปลงมือทำอย่างเดียวก็ได้ แต่ดูสิ เหมือนเชื่อ เหมือนเชื่อมั่นว่าจะได้รับการสร้างขึ้นมา อะไรที่คุณมีความสุข มันมาเร็วมากเลย อะไรที่คุณรู้สึกว่ามีความสุขกับสิ่งไหนอะนึกถึงแล้วปิติยินดี อบอุ่น อิ่มเอมหัวใจ นั่นแหละ พลังงานนั้นคุณส่งไปบอกจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วว่าเขากำลังสร้างให้คุณนะคะ สิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือทำอะไรก็ได้ที่เรารู้สึกสบายใจและมีความสุขไม่เบียดเบียนตัวเองไม่เบียดเบียนผู้คน ไม่ผิดศีลธรรมไม่ผิดกฎหมายทำมันต่อไปค่ะ เพราะการเปลี่ยนแปลงรอบนี้มันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่คุณรู้สึกเลยว่า มันไม่ได้เหนื่อยขนาดนั้นคำว่า builder เห็นปะยังแค่ถือค้อนอยู่ยังไม่ แค่กำลังจะกำลังจะสร้างกำลังจะลงมือ พลังงานในตัวคุณทรงพลังอะ่ะ มันจะก่อกำเนิดความเป็นไปได้ทุกอย่างแล้ว แม่หมอขออ่านนิดนึงเนาะความสามารถของคุณตั้งแต่ก่อกำเนิดขึ้นมาคือคุณเป็นผู้สร้าง สร้างความสุขสร้างความสำเร็จ เพราะฉะนั้นตอนนี้คุณอยู่ในทางที่ใช่แน่นอน ทุกเรื่องที่คุณทำตอนนี้อาหารการกินการวางใจ การดู pick a card การรับผิดชอบตัวเอง การรักตัวเอง การขอบคุณตัวเอง การไม่ตัดสินใครแม่หมอว่าคุณอยู่ในกระบวนการทั้งหมดฉะนั้นสร้างต่อไปค่ะ สร้างด้วยความรู้สึกเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยมด้วย และมีความสุขด้วยนะคะ ทุกอย่างคุณคู่ควร ราชินีถ้วยรอบนี้สวยงามมากนะคะ อบอุ่นหัวใจปิติสุข เหมือนได้รับของขวัญนะที่คุณค่าคู่ควรเหมือนคนวิ่งเทรลหรือวิ่งมาราธอนมา แล้วถึงเวลาที่ต้องพักฟื้นร่างกายจิตใจจิตวิญญาณแล้วได้อยู่ในจุดที่กินอิ่มนอนอุ่นสบายใจไม่วิตกกังวล ซึ่งแม่หมอเชื่อว่าบางคนเกือบร้อยละแปดสิบเป็นแบบนี้อยู่แล้ว และจะได้ของที่มันเป็นสิ่งที่คู่ควรกับคุณหลังจากนี้ด้วย